เปรมนะครับ เป็นลูกศิษย์ของวัดพิพัฒน์มงคลเนี่ยครับ ก็อยากจะบอกประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อทองคำบางคนบางท่านมาแล้วแบบว่า เอ่อองค์สงสัย นะครับหลวงพ่อทองคำคือเข้าไปในหอพระทองคำนะครับ แล้วก็เดินไปตรง ที่มามีบุษบกเล็กๆ มีบุษบกเล็ก ๆ อยู่สองอัน หลวงพ่อทองคำจะเขียนว่าหลวงพ่อทองคำองค์ประธาน หลวงพ่อทองคำองค์ประธานนะครับหนึ่งในนั้นจะมีองค์จริง หนึ่งหนึ่งแล้วก็องค์ที่ ทำทำอ่า องค์จำลองอีกหนึ่งอยู่ในบุษบกเดียวกัน เป็นอุบายของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับ เป็นอุบายของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณที่ทำแบบนี้เพราะว่าหลวงพ่อทองคำ มีน้ำหนัก ทองคำบริสุทธิ์ถึงเก้ากิโล เก้ากิโลซึ่งเป็นน้ำหนักของคนคนปกติยกได้นะครับ ก็เลยต้องมีการ ทำเป็นลูกกงเป็นลูกกงเป็นลูกกงเหล็ก เอาไว้กันกันนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าวัดเรานี่มีคนมามากนะครับ มีคนมามากก็เลย ก็เรียนเชิญแล้วกันครับ เรียนเชิญมาที่วัดพิพัฒน์มงคลนะครับ ถ้าอยากกราบอยากขอพรหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อทองคำเป็นพระพุทธรูปมีฤทธิ์ นะครับ เป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นพุทธรูปที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองคู่วัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้มา สันนิษฐานเป็นพุทธรูปของ ศิลปะสุโขทัย นะครับ เป็นศิลปะสุโขทัย อายุราวประมาณห้าร้อยปีเศษที่เคยได้ถามและได้ ไปซักไซ้กับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับ ประมาณอายุการก็ห้าร้อยฝ่าปีเศษครับ ถ้าเกิดใครอยากมากราบมาขอพรมาขอบารมีธรรมจากหลวงพ่อครูบาหลวงพ่อเจ้าคุณก็เรียนเชิญที่วัดพิพัฒน์มงคลครับ ที่จังหวัดสุโขทัยอำเภอทุ่งเสลี่ยมเดี๋ยวนี้ทางสะดวกครับทางสะดวกออกเถินออกเชียงใหม่ได้เลย นะครับยินดีต้อนรับครับ อยากจะมากราบขอพรองค์หลวงพ่อทองคำหรือมาขอบารมีธรรมจากหลวงพ่อครูบายานทิพย์ก็เรียนเชิญครับให้หลวงพ่อท่านได้เคาะกระหม่อมนะกลับไปเขาก็จะได้ ทำการสิ่งใดจะได้ราบรื่นราบรื่นนะครับนะหลวงพ่อจะมีวิธีในการให้พรคือใช้พัด ในการ ปัด นะสิ่งไม่ดีแล้วก็ใช้หวายหวายนี้เป็นหวายโบราณของอาจารย์ของท่านท่านจะเอาหวายนี้ เคาะไปที่กระหม่อมแต่ละคนนะครับเคาะที่กระหม่อมแต่ละคน และถือว่าเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตแล้วกันนะครับเนาะ ถือว่าเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตก็ใครที่ได้รับชมรับฟังก็ขอให้ เจริญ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 ร่ำรวยทุกๆคนเลยครับขอบคุณครับ